ขี่ได้น่ะ
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว
จ้าลูกโอ้ ย
ผู้ใดนั่นน่ะผู้ใดนั่นน่ะเอ้ยอนางมาแล้วว้ายผู้สาววะนั่นน่ะ
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสบายดีปะลุง
อุ้ ยหนาคือเป็นแน่นี่ เอาเป็นแม่งใจเย็นๆ โอ้ยตีหันหนาไม่เห็น
ได้เงินไหลไปไหนนาง
ห้องพ่อได้ไหม
มาแล้ว
ในใส่เบิดน่ะ
ใส่ไปแล้ว
ห้องพ่อได้ไหม
ฮะ
ใส่ไปแล้ว
พ่อ
คือใส่เบิดไว้แท้
ชื่อของใส่มาเมื่อแล้ว
โอ้ยโอสิมายืมอยู่
มี ฮะมีจะมีกันจะเอ
ไปเด้อ
มีมาหาตู้มี
โอ้กระเป๋างามแท้น่ะ ฮะวัยรุ่นเมกา
เอาเอาลูกหลานมาหาเลย
คือพระเอกอยู่บ้านนี่นะอำนาจแล้วก็
ยังมันสียังอ่ะ สีผ้าอะไรไปต้มน้ำ ต้มน้ำไปต้มน้ำลูก
โอ้มาแล้ว
ว่าหน่วยใหญ่แล้ว
หน่อยหน่อยนะ
มันใส่นั่งผิกเอาเบิ่งด้วยอย่างเบิ่งด้วย
เอามาถุงหนึ่ง
เอามาให้ยังเอาปากกาปลูกบ่
บ่เอามาพัด
อ๋อ
ใส่พัดหมูพัดหยัง
ผมสื่อเนาะไปไทยมาเนาะ
หากลับไปรีดมา
มันใส่เบิ่งให้ย่องกันเนาะ
ฮะ
ย่องกันเนาะสองหมากด้วยให้ให้พี่น้องเบิ่งน้ำมักผิกที่ไปเห็ดนะมักผิกแอปเปิลพี่น้องเอ้ยนี่
ยังน้อยได้นี่
น้อยวะนี่
ยังน้อยอยู่
เออท่านหมากใหญ่กว่านี้ก็มี
มี
โอ้ยหมาใหญ่เดี๋ยวนี้
มากซ้ำนี่แต่ยังมี มาบ่โดนดอก
สิไปอีกแหละ
จากนั้นก็ไป
ไปใช้ป่ะนี่
ไปเหตุงานชนดอกพีก
อยู่ใช้ สวนบอกพริกอีก
พังมึงหลังปีใหม่
โอ้โหอันนี้ก็จะเป็นดื้อเด้หละก็ดื้อทะลุฮะเออคนดื้อพี่น้องอะคนดื้อสองพันสามสองพันสี่เอ้าลูกข่อยไม่ใช้ยังเงินเอามั้ง
สบายดีพี่น้อง
เอามาขอหน่อย
ขอได้ให้แม่ล่ะ
ให้แม่เลย
อืม
โอ้มึงซื้อกระเป๋าเท่าไหร่
ร้อยเก้าสิบ
เออร้อยเก้าสิบบาทถืออยู่เนาะ <coughs> เฮ้ยกระเป๋าร้อยเก้าสิบเองถืออยู่เนาะขนาดราคาขายน่ะกุญแจรถได้ลูกอ่ะ
ไปไม่พาไปอ่านหน่อย
น้ำท่านหลังแล้วใช่
ฮะ
ยังต้มน้ำอยู่ยังต้มน้ำล้างตี
อิหยังนี่นะ
พริก
โอเค
กับผักนี่
อืม
พริกหยวก
อันนี้พริกหยวกบ่อันโต้มันก็ไปอ่ะนะพริกแอปเปิ้ล
แม่น
เออ
บ่เขาไม่ได้เต้นอ่ะ
อันนี้พริก
ผักขมิ้น
หยวก
กินแล้ว
ว้าย
สวัสดีพี่น้อง
มาเลย
เออมาแล้วแล้วแล้วเพิ่นส่งกลับแล้ว
อันหากว่าอันในว่าสิไปอยู่คันใดคันหลุดเข้ามาผักสู่เอา
สวัสดีพี่น้อง
เห็นยังกินปะ
อืม
พัดแต่มาเนี่ยยังบ่ฮักกันเลยนะเฮานี่ตะไคร่น้ำไป
บ้านี่
กินตามก่อนว่ามันแตกแล้ว
ไผอันนี้บ่ออโต้เจออยู่เจอนางอยู่
จื้ออยู่บ่เพิ่นเห็นเพิ่นได้นะ
โอ้ยจักจือบ่จือจนบ่ไปจนบ่หนี้จากแอวพู้น
บ่
บ่
แล้วอะพี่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 
ไปไปนะเมนขี่เนี่ยอุ้ย
เด้อจะ ไปกับพ่อ
บ่ไหวเลยน้ำขี่นี่
นั่นพอแล้วแท้น่ะต้องเลยกัน
เป็นลมน้ำขี่นี่
ไปโต๊ะ
ลามาแล้วน้ำแข็งน่ะ
พี่ไว้ไปยังเลย
เอ้ยเงินลายได้มั้ง
เรื่องเงินมาจากใครนะ
ได้เงินมาสี่พัน
เหลือสองคนนะ
อ่าซื้อของก็หมดเท่าไหร่
เออ
ซื้อของใส่
หมดสองพันปลาย
กับซื้อเส้นก๋วยเตี๋ยวมาเห็ดกิน
เออ เออ
เด้น้ำมันก็ต้มแล้วนะ
เสียยังนี่นะซีดบ่นะ
เฮ็ดดาบซี่
เออเพอเลย
หืม
ฮะ
เพอเรียบร้อยแล้วเสเสร็จเพอกินบ่
อืม กินแล้วบ่เว้น
กินแล้ว กินเป็นนี่ละ
เออไม่ใช่สะยังเหลืออยู่
ยัง
ยังเลย
เส้นก็เปียก
กินน้อยเดียวนะ
โอ้ยผู้ดีเลยว่ะเห็ดกินแรงวะนี่นะตัวนี้
แม่นเฮ็ดกินแลง
อืม
แม็กเป็นไงเรื่องเงินตัวไรเท่าไรตัวน่ะ
เหลือสองพัน
เหลือสองพัน
อืม
โอ้หาเงินได้แล้วอันนี้เอาแม็ก
ให้แม่เลย
บอกแม็กมอบให้แม่เรียบร้อย
แม่
ยังอยากไปอยู่บ่วะ
มีไปอยู่
ยังโสดพี่น้องเอ้ยยังโสดได้เงินมาสำได้ก็มอบให้แม่แบบไก่ตะกี้แหละหาเงินมาสำได้ก็ให้แม่ให้แม่เพื่อนยังเนาะก็คือนี่แหละซื้อพริกแตงนัวเขามาในครัวเรือนนี่แหละแล้วก็อยากได้หยังอ่าของใส่ส่วนตัวที่สิ่งที่จำเป็นเนาะก็
อืมแจกโชว์เป็ด
อันนั้นก็ซื้อเอาขอเอา
เย็นมาก ไปใส่เอา
ไปจากมือนางสิไปจากมือ
บอ ได้สิบหา
ฮะ
สิบหามื้อ
คิดหามัน
อืม
สิบหามื้อเนาะไปเอิดเอานะนี่
อยู่ไส
ห่วงงาน
หนาวอยู่บ่อยู่พุ่นน่ะ
อุ
อุ้้ย
ยใส่เสื้อกันยาวสองสามตัว
ผ้าห่มมันสองพื้นเสือกันยากกับ
ผ้าห่มหนูโตโตกับสองพื้น
หนาวคือกันซั่นเนาะอยู่พี่ก็หนาวคือกันมันหักมันหักก็บ่หนาวว่านนี่ไหน
หนาว
แม่น
หักบ่หนาว
เดี๋ยวเพิ่นเมื่อหนาวแห้งเท่าใด11องศา
เอออยู่พี่14 15องศาพี่ก็ถูสิหนาวกว่าซะ
เออ เออ
สิบเอ็ดองศา
องศา ไปของนำสีนางมา
<coughs> อยู่พี่สิบสี่สิบห้าองศากูก็เนาะอาบน้ำบ่ได้แล้วกูนะ
อันแม็กน่ะขึ้นมาแต่สวนปุ๊บ เข้าห้องอาบน้ำเลย ไปแรกๆมือแรกสองมือนะขึ้นแต่สิบเอ็ดโมงสิบโมงดอกมันขึ้นเด้
อันบุญบ้านอันนะคู่นะ วันที่สิบเอ็ด
อืม
บุญบ้านอุ่มนะวันที่สิบสามเอ้ย
สามสี่มือมานั่นดอกมันขึ้นนะจ๊ะ
เอาพริกยังสันเลย
เดือนสอง
เวลานะ
เอาพริกกินอันนี้กินกับก๋วยเตี๋ยว
ชื่อกินกระเพรา
ซื้อมาบ่
แม่
แล้วห้องเมตันแล้ววันที่สิบเอ็ดแล้วก็สิบสองแล้วก็สิบอันวันที่สิบเอ็ดนะห้องเมตันแล้วเลิกมาสิบสองเนาะสิบสองแล้วสิบสามก็แม่น
อืม โอ้ยธุรกิจ ธุรกิจพันล้านฮู้เบิดวันที่เท่าใดเท่าใดที่วางเงินลงทุนเท่าใดหั้นนะ
อืม
สิได้กำไรจักล้านจักร้อยล้านหั้นนะ
อืม อืม
โอ้ย
อืม
อือฮึ
ฮะ
เจ้า
ไป
เจ้าบ่ได้ไปดอกเจ้านะค่าหลาน
เอาลูกชิ้นมาใส่เพิ่ม
น่ะ
อืม
ฮู้เบิดธุรกิจเพิ่นนี่
ยัง
นี่ธุรกิจ
ไปกินหมอลำ
โอ้ยโอ้ว่าสิใส่สม
เออ
เออเออเออสำนี้แหละจ้ะ
เงิน สมนี่แห้งเลย
หมอลำ พี่น้องเอ้ย
อืมอืมใหม่มีแห้งลืมว่าอย่าอย่าว่าเพิ่งไร้เงินข่อยสิเบิดหมอเราโทรมาเนาะ
มียาเจ้ากินอะไรเนี่ย
ปีนั่นแหละ
มีที่ผ่าเอาเรียนมาเนาะ
จักต่อเฮียงก่อน
หัว
หัวตัวใด
แล้วพี่น้องแล้วมันบ่ได้
อ๋อปลาหยังอยู่ปลาน่ะ
เฮ็ดดิ
ตัวใหญ่ตัวน้อย
บ่ได้เกลือหัวอาหาร
และถ้าบางมงว่าสิซื้อมองคือบ่เห็นซื้อค่ะ
คือบ่ได้ซื้อบ่ได้เกลือมึงบ่ซะ
ลืม เกลืออยู่เพราะว่ามึงบ่ได้เกลือบ่ต้องถามแล้วเราบ่จัก
บ่เห็นบ่ซะ
ตัวใหญ่แล้ว
ตัวใหญ่ก็มีตัวน้อยก็มีนี่แหละ
นี่
ซ้ำบ่สามนิ้วนี่
ได้ตามนั่นก็มีตัวน้อยรุ่นนั้นก็มี
ฮะ
ตามตรงนี้ก็มี
อืม
เกลือแล้วยังบ่เห็นตื่นตื่นช่วยยังบ่ซัก
เออ แม่งประจำการทุกวัน ส่งกระใส่ตัวนี้แล้วที่ใส่ตัวไหน
อิหยังอีกนั่นน่ะ
ฮะลูกซีดนี่มาใส่เพอกิน
โอ้ยคือสิอันนั้น
ฮะ
มันมันกูเห็นแล้วบ่ต้องต้มเฮิงมันนั่นเลยได้ลูกชิ้นน่ะมันเปื่อยมันต้มเฮิงน่ะ
มันมันบ่แซ่บ
เอามันแข็งเลยนี่
เออมันแข็งกระแสน้ำไว้ก่อน
เสียน้ำนั่น
ใส่บ่ได้ใส่เอาบ่ได้
จุ่มนะเอาขึ้นมาแป๊บเดียว
เออลูกชิ้นเอาจุ่มไว้ประมาณอันสิหาที่ก็สุกแล้ว อันนี้แช่ไว้อันแบบต้มแช่ไว้โอ้ยมันก็บวมมันเละลางยังอยากไปอยู่ทำงาน
มันสิไปอยู่
สวนออกผิกนี่
แม่น
เออ มาจังซั่นเบิดบ่มันเบิด
แม่มันแล้ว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 
จักแล้วจักสวนแหละ
ฮะ
แล้วจักสวนเลยมา
สอง
สองสวน
แม่น
อืม
จัดของ
เขาเอิ้นเอื้อยมวยมันฝากหยังมาอีแม่
อืมบ่ได้บ่ได้ฝาก
แล้วฝากพริกพริกใหญ่นะ <coughs> มามาผัด
ที่อันน่ะนี่แต่นางแล้วไปเก็บ
บ่
เก็บเอา ฮะสี่ร้อยนะเอามาแบ่งพันนะ
อิหยังแล้วล่ะ
มาให้เล่าสี่ร้อย
มึงให้อีแม่ไปเท่าไหร่ซะสองพันแม่นบ่
ฮะ
มึงให้อีแม่เท่าไหร่ซะ
หาพันหนึ่ง
พันหนึ่ง
อืมออกกันกับพี่นางคนละหาร้อย
ออกค่ายัง
หืมมาแล้วออกแล้วให้เล่า
เออ
เอาเอาออกให้เอาเอาให้แม่พันหนึ่งเลย
เออให้อีแม่ใช้
แม่นแล้วอีนางก็เอาให้เฮาหาร้อย
เออ เออ ให้แม่ใช้ห้าร้อยห้าร้อยบาทพี่น้อง
โอ้ยอันยังเอากันยังสิเอาเมียนให้เราอยู่ ไปก็บ่ได้ถือไปนำ
อืม
ถือไปดำ
ก็มีแต่อั่น
ร้อยสองร้อย
ให้อีแม่แหละพี่น้องยามจำจำเป็นนี่เนาะก็เกิดเกิดจำเป็นมาสาธุอย่างโพดพอเนาะบักเทื่อฉุกเฉินเนาะเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วพี่น้องก็พอได้แล่นหามืดหาหมอได้คันเราบ่มีเงินก็หมอเพิ่นก็บ่รักษาให้เด้อแนวนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย <coughs> เอาล่ะพี่น้องเอ่อคลิปนี้ขอลาเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะฝากไลก์ฝากแชร์ฝากติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อ
ก็
ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยหลายๆ
เพราะ ผ้าพันพื้นผ้า.